วิเคราะห์บอลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สิงห์บลูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล คู่นี้ราคาเปิดมาสิงห์บลูต่อเสมอควบครึ่ง ซึ่งฟอร์มของทั้งสองทีมถือว่าดีเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนการเจอกันของทั้งสองทีม ซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลจะมาเหนือกว่านะครับ เพราะในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเชลซีเพิ่งแพ้ไบรตันมาหมาดๆ เลยมองว่านัดนี้ยังไงไอ้ปืนใหญ่แห่งลอนดอนต้องชนะแน่นอน ส่วนคู่ที่สองสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการเจอกันระหว่างอันดับ สิบหก พบกับอันดับ ห้า ซึ่งฟอร์มของแอสตันวิลล่า ห้า นัดล่าสุด ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แอสตันวิลล่าชนะ หนึ่ง นัดแต่แพ้ไปถึง สี่ ครั้ง ส่วนฟอร์มของแมนยูไนเต็ดช่วงนี้ถือว่าฟอร์มกำลังแรง ห้า นัดล่าสุดแมนยูไนเต็ดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนสถิติเจอกันของคู่นี้ สี่ นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีก แมนยูชนะ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด นัดนี้มองว่ายังไงสิงห์ผยองถูกผีหลอกแน่นอน มาถึงคู่สุดท้ายไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล เป็นการเจอกันระหว่างอันดับ สาม พบกับอันดับ เก้า ซึ่ง เก้า นัดล่าสุดของสเปอร์เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ชนะ ห้า แต่ก็แอบหวั่นๆอยู่นะครับ เพราะตัวหลักอย่างซองฮงมินเพิ่งมีอาการบาดเจ็บ ส่วนลิเวอร์พูล เก้า นัดล่าสุดในลีกชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม ถือว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนสถิติเจอกันของทั้งคู่ สี่ นัดล่าสุดลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ สอง ลิเวอร์พูลจะมีสถิติที่ดีกว่านะครับ เลยมองว่านัดนี้ยังไงหงจิกไก่ตายแน่นอน